สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันทุกคนไหมคะอูก็สบายดีค่ะ หายไอแล้วค่ะสบายดีเนอะหลังจากคลิปก่อนหน้านี้โอ้โหแบบสภาพแบบแย่มากนะคะไอทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนาะแบบโทรมซีดไปเลยเนาะอันนี้ก็หายแล้วนะคะสบายดีนะคะวันนี้แล้วก็วันนี้นะคะอูก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Happy Birthday ตัวเองนะคะแล้วก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอูนะคะอายุครบสามสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็ อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เข้ามานะคะก่อนอื่นเลยนะคะคนที่ยังไม่ติดตามนะคะขอความกรุณากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง อู and อัน Family นะคะฝากกดติดตามครอบครัวน้อยๆของเราด้วยนะคะแล้วก็ เอาละค่ะก็คือวันนี้นะคะอย่างที่พูดไปต้นคลิปนะคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอูเนาะแล้วแต่อูไม่ได้จัดงานนะคะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโควิดอะไรก็เกรงใจญาติพี่น้องด้วยก็ไม่ได้จัดนะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะเรื่องเค้กเรื่องอะไรเพราะอูไม่ได้กินหวานแล้วก็ไม่ไม่ชอบกินหวานแล้วก็ไม่ชอบกินครีมอยู่แล้วอูไม่กินนะคะแต่ว่าถ้าส่วนมากเขาจัดเขาก็จะซื้อมาให้เราก็จะกินแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นมารยาทนะคะส่วนมาก ก็จะให้เขากินกันนั่นแหละเราก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานแล้วก็ไม่ชอบกิน พวกครีมพวกของมันๆนะคะไม่ได้ชอบกินนะคะก็เลย ส่วน แฟนอูคือของขวัญ วันวัน เกิดของอูนี่คือแฟนให้แล้วที่ว่าอูทำคลิปไป กระเป๋ากุชชี่นะคะที่ว่าทำคลิปไปเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทำทำไปแล้วแกะกล่องของขวัญนะคะก็ ของขวัญยังมีอีกหลายอีกหลายชิ้นอยู่นะคะแฟนก็ทยอยซื้อให้อยู่นะคะแต่ว่าพอค่ะคือให้ดูแค่กระเป๋าพอนะคะอย่างอื่นมันจะเยอะไปนะมันจะมันจะเยินเยอะยืดยืดยาวนะคะเอาแค่หลักสำคัญสำคัญเลยนะคะใครแวะมาก็อย่าลืมนะคะตามคำที่อูขอเนาะเข้ามาอวยพรให้อูนิดนึงนะคะ <laughs> พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะใครได้ยินใครแวะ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  นะหน้าจอโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะกดเข้ามาดูนิดนึงนะ <laughs> นั่นแหละอ่ายังไงก็อูก็ไม่ได้มีอะไรนะวันนี้เป็นวันเป็นวันเกิดของอูอูก็จะทำอาหารกินกับแฟนอูดื่มกันเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวเล็กๆของอูนะคะวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญมากๆเลยจริงๆมันไวมากๆเลยนะคะแป๊บๆสามสิบเจ็ดปีแล้วนะคะเออ เพิ่งจะ เหมือนเพิ่งจะโตมาเมื่อวานนี่เอง <laughs> จริงๆยังคิดอย่างนั้นอยู่ยังคิดว่าตัวเองยังวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียนอยู่เลยนะคะทุกวันนี้พอแบบว่าหลับไปลืมตาตื่นขึ้นมาที่สามสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยที่ฉันจะสี่สิบปีแล้วเหรอเนี่ยยังคิดในใจนะ <laughs> ยังนั่งคุยกับแฟนอูอยู่เมื่อวานนี้แฟนบอกว่าเวลามันไวเนาะอะไรอย่างเงี้ยอูก็เลยบอกเออมันไวเนาะเวลาแห่งแห่งความสุข เวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักเนี่ยมันผ่านพ้นไปไวจริงๆมันวันหนึ่งอะเนาะ แต่ว่ายังไงก็สู้ๆค่ะอูก็สู้เนาะโคโรนามาเนี่ยระลอกสองระลอกสามแล้วเรายังปลอดภัยอยู่และระลอกต่อๆไปก็ขอให้อูและครอบครัวและเพื่อนๆทุกคนปลอดภัย แบบนี้นะคะไปจนกว่าโคโรนาเนี่ยมันจะหมดและจะหายไปนะคะทุกคนสู้ๆนะคะใครที่เจอวิกฤตนะคะตกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นตกงานไม่มีงานไม่มีเงินหรือว่าครอบครัวยากลำบากอะไรขอให้กัดฟันอดทนสู้นะคะไปจนกว่าที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่มีแต่เราเนาะที่ลำบากเพื่อนๆทุกคนนะคะลำบากกันหมดไม่ว่าจะเป็นลำบากด้านไหนแค่นั้นเองนะ ขอให้สู้ๆกันไปนะคะอยากจะให้เพื่อนๆสร้างกำลังแรงใจจากครอบครัวของเราลูกๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นแฟนพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่เราสร้างกำลังจากตรงนั้นเนาะขอให้เพื่อนๆสู้ๆไปนะคะ สำหรับวันนี้อูก็มาแค่นี้นะคะจะมาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอูแค่นั้นเองเนาะแล้วก็อูก็เพิ่งออกไปซื้อของมา ที่จะมาทำกินกับแฟนนะคะก็กระโปรงกระเป๋าก็ยังไม่ได้เอาไปเก็บในห้องเลยนะคะรีบมาทำคลิปก่อนเดี๋ยวเพราะว่าถ้าไม่ทำวันนี้มันก็จะไม่มีเวลาทำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวลูกก็จะกลับมาจากโรงเรียนลูกชายคนโตนะคะแล้วก็ลูกชายคนเล็กก็กวนอ่ะได้ยินไหมแฮ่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 อยู่ <laughs> นะกวนมากเลยค่ะถ้ามีลูกนี่ เราไม่ได้ทำคลิปดีหรอกค่ะไม่ได้ทำอะไรดีหรอกนะเพราะว่าเขาก็กวนเขาก็อยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ร้องกินร้องอะไรอย่างนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันดีๆเนาะยังไงวันนี้อูก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ